มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จัดพิธีบวงสรวง ประติมากรรมรูปปั้นครึ่งตัว ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิภาค บุญศรี วังซ้าย ที่อาคารพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมการเกษตรไทย มหาวิทยาลัยแม่โจ้ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วีรพล ทองมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เป็นประธานในพิธีบวงสรวง ประติมากรรมรูปปั้นครึ่งตัว ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิภาค บุญศรี วังซ้าย ซึ่งกองส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ร่วมกับมูลนิธิ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิภาค และสมาคมศิษย์เก่าแม่โจ้ ได้จัดทำขึ้น เพื่อเป็นการรำลึกถึงบูรพาจารย์ อธิการบดีคนแรกของแม่โจ้ ผู้ให้อมตะโอวาท งานหนักไม่เคยฆ่าคน ให้แก่ศิษย์แม่โจ้ ได้ยึดถือ ปฏิบัติ และนำมาติดตั้งไว้ ณ อาคารพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรม การเกษตรไทย ให้อนุชนรุ่นหลังได้รู้จัก พร้อมกันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์พัชรินทร์ สุกรรณศิลป์ ทายาทได้ให้เกียรติเข้าร่วมงานในครั้งนี้ วลิศลา ทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน